Now call me real bro. She don't like to back a talk. Land to your fucking head. Drop it out for a lady.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Intruder ซึ่งเป็นเกมแนว Five Nights at Freddy's ที่เราต้องทำภารกิจโดยการที่ไปปิดไฟปิดประตู แล้วก็เราไปหลบผีในตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย ซึ่งมันจะมีแบบเล่นคนเดียวกับเล่นหลายคนเลเวลเหรอ บ้านเดอะมอลล์คืออะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออก เอาเป็นบ้านก่อนแล้วกัน อ๋อ เป็น map เราเลือกบ้านก่อนนะ เอาเป็นง่ายแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นเนาะ โอเค อ่านไม่ออกสัก <laughs> แต่เราต้องไปนะนี่มีเสียงโทรศัพท์ เปิดดูสิ อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะ อุ้ยอุ้ยปีนอะไรวะ ตกใจหมด เราซ่อนได้ไหม อ๋อ อันนี้มีให้อ่านหนังสือ คู่มือการบุกรุก โทรศัพท์และความตระหนัก โทรศัพท์จะหยุดทำงานเนื่องจากการหยุดชะงักจากการซ่อมแซมภายนอก มันเป็นงานของคุณจะเงียบโทรศัพท์ อ๋อ แบบให้เราปิดโทรศัพท์ ยิ่งมีแหวนโทรศัพท์มากขึ้น การตระหนักของผู้บุกรุกจะเพิ่มขึ้น หมายถึงแบบทำให้มีเสียงมากขึ้น ผู้บุกรุกจะมากขึ้น ความตระหนักถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าผู้บุกรุกจะระวังมาก และเกมนั้นจะจบลง อ่า วางฟิวส์ใหม่ลงในกล่องไฟ โอเค มันมีให้ เหมือนให้ไปหาฟิวส์ นี่มีคนโทรมาแล้วหลับปะ นี่เป็นรายงานเป็นทางการจากกรมตำรวจ เราได้รับรายงานว่าอาชญากรอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นของคุณ น่าเสียดายที่บริการโทรศัพท์จะตกลงจากการซ่อมแซม ก็คือไฟดับ นี่คือขั้นตอนในการตรวจสอบความปลอดภัยของคุณ หากคุณเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ผู้บุกรุกซ่อนและอย่าหลงทางในบ้าน พักในห้องเดียว รอผู้บุกรุกที่จะออกจากบ้าน ถ้าผู้บุกรุกเห็นคุณ เอ้ย อะไรอ่ะ ฉันหวังว่าเธอจะพร้อมสำหรับเมื่อคุณอยู่ในเหตุการณ์บุกรุกแล้ว ฮ่าฮ่า คู่มือบนเตียงเราอ่านแล้วนี่ อืม โอเค แล้วเราต้องทำไงอ่ะ ปิดไฟ ทีเนี้ย มันเลื่อนลงสุดไม่ได้แล้วนะทุกคน มันมาปะ แต่เราไม่ได้ปิดไฟอ่ะ เฮ้ย เราไม่ได้ปิดไฟ เอาใหม่ดิ มาอย่างงี้ ก็ว่าอยู่มันต้องเป็นเสียงมันแน่ๆเลย เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน เล่นคนเดียวก่อน เล่นคนเดียวน่าจะน่ากลัวมากกว่า เล่นสี่คนแม่งน่า น่าจะเป็นอะไรที่วุ่นวายพอสมควร เราไม่รู้ไง เราต้องมาลองทดลองก่อน เราได้รับบทแค่อยู่ในห้องนี้ อย่างแรกเลยคือเราต้องไปโทรศัพท์เบสนี่ ข้ามเลยแล้วกัน โอเค ไม่ยาก ไม่อ่านแล้ว รู้หมดแล้ว อ๋อ เราดูกล้องได้ด้วย เสร็จแล้ว อ๋อ นี่ดูได้ กล้องแปด error กล้องสามดูได้ แต่ว่ามันก็ไม่เห็นอะไรนะ กล้องเจ็ด กล้องหก โอ้ กล้องหกซ่าเลย หกกับสอง เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันรับรู้ว่ะ ลืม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  เราต้องฟังเสียงตลอด นี่แหละมาแล้ว เฮ้ย เอ้า มันต้องออกไปปิดปะ เชี่ยมืด อ้ายปิด มันมาแล้วจ้า แต่เราก็ปิดไฟแล้วนะ ถ้าเปิดอีก เวรเลยนะ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะ มันมันไม่ใช่มันเห็นเราแล้วหรอ โอ้เราความวิตกกังวลเราจะร้อยหนึ่งแล้วอ่ะเก้าสองแล้วอ่ะ เวียนจริงๆ เอ้า เอ้า อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นก็จะออกไปปิดประตูเอ้ยไม่ใช่ก็จะออกไปปิดโทรศัพท์แค่นั้นนะนะ <laughs> ไม่ work แล้วว่ะเราต้องเล่นกับเพื่อนแล้วว่ะ มันมีทั้งห้องสี่ห้องสามห้องสองเราไปห้องไหนดีไปด้วยละกัน Play together โอเคให้มันอยู่นะ มึงอย่ากดออกกลางทางนะเพื่อนขอร้อง โอเคไม่ออกสี่คนพอดี เอ้าแม่งมันมันชอบเป็นอย่างเงี้ยบางทีมันก็กดออกกลางทางอ่ะผมไม่เข้าใจเอาง่ายก่อนไหมยากยากกับอันนี้แม่งเกินรอดูว่าเพื่อนเรามันจะเลือกอะไรแค่ง่ายเมื่อกี้ผมก็ไม่ผ่านแล้วนะโอ้โหเอายากเลยเหรอแม่งก็ตึงเกิน เฮ้ยแม่งปิดไฟเลยวะ อ่านคู่มือเหมือนเดิม มันน่าจะคุยกันได้เนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล bro มันคุยกันไม่ได้แน่เลยอะ ถ้าคุยกันได้เราเราน่าจะบอกอะไรเพื่อนได้นะ เนี่ยกล้องสองมาอีกแล้ว มึงอย่าทิ้งกูไปไหนนะเอาอีกคนนึงไปไหน อ๋อ มันดูทีวี เตรียมปิดเลย ปิดแล้วเข้าห้องนี้ มันมาปะ มันมาปะมันมา มันมา มันมา ไปไป เออต้องอย่างนี้หน่อย มีมีเพื่อน เพื่อนคอยช่วยกัน อย่าขยับดิเวน เสื้อดำเนี่ย มันเปิดมา มันเจอมึงแน่ ไอหัวเส้นก๋วยเตี๋ยว เอาเอามันโดนดันโดน อ่าตาย แล้วทำไมมึงไม่มาอยู่ด้วยกันล่ะเฮ้ย ทำไมถึงไม่มาอยู่ชิดนี้ ไม่เข้าใจ รีไว้ดิ เอ้ารีไว้ไม่ได้ เอ้าเราตายหาไปแล้วเหรอ เหลือแต่ไอเวนนี่ ดูมันดิทำไงต่อ อ้าวกองพังไปแล้ว มันน่าจะมาทำกล้องเราพัง อุ้ย มันล่อให้เราออกไปอ่ะ โคตรโกง เนี่ยมันไปแล้ว อ้าว ทำไมเราถึงไม่ได้เล่นกับเพื่อนอ่ะ โอเค เราออกเลยแล้วกัน ขออีกสักตาหนึ่งเถอะวะ เอาเพื่อนแบบ ขอตึงๆดิ <laughs> เมื่อกี้แม่งดันกันออกไปอ่ะโคตรเหี้ยเลย <laughs> แบกอะไรก่อนเพิ่งเคยเล่น เพิ่งเคยเล่นไม่กี่ตาเอง อีกคนหนึ่งแบกได้อีกคนหนึ่งเพิ่งเคยเล่น คนหนึ่งตาแรก โอเค เหมือนเดิมนะทุกคน อ่านไม่ต้องจำอะไรแล้ว ปิด เฮ้ย ทำไมมันตัวเล็กจัง โอ้ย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 โทษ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  กดผิดกดผิด มันต้องปิดไฟก่อนปะ อ้าวถ้ามึงปิดไฟกูกูก็อยู่ในตู้นะ ดูกล้องสอง เราคุยกับเขาไม่ได้อะคุยยังไงอะ อ๋อพิมพ์อย่างนี้ พิมพ์ยังไงเอ่ย เหมือนมันจะมาปะ ปิดแล้วจุ้ยไปแล้วจุ้ย ทำไมทุกคนเอ้า เดี๋ยวทำไมทำไมผมพิมพ์งั้นวะน่ะ ไม่หลบไม่แปลกใจเลย มาเลยลูก เอ้า เพื่อนเรามันโดนไง ปิดดิ มึงก็ปิดสิ เออ เอ้า มันมันไปยัง ปิดดิ <laughs> มันรอเลยล่ะ มึงตายก็ไม่แปลกหรอกมึงมึงอยู่ข้างนอกอ่ะ อ๋อนี่คือเสียงมันมันไปใช่ปะ เออต้องเจออย่างนี้ดิกับคนเล่นเป็นอ่ะ มันไปไหนวะ แม่งกล้องซ่าหมดเลย คืออะไร กูอยู่นี่แหละกูไม่ไปแล้ว โอ้ยมันนานขึ้นนะเนี่ย ไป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  ไปจ้ะ ไปเลยจุ้ย เอ้าทำไมมันถึงออกไปกันสองคนเลยวะ โอ้มันหลบฝั่งนู้นได้หรอ คืออะไรทำไมมาหลบตรงนี้อะ กดเลยละกัน มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย กล้องซ่าอย่างนี้ ไปแล้ว ปิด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  <laughs> มันมาพอดี มันจับเสียงเราได้ปะเนี่ย เราต้องเงียบปะ ไม่รู้จริงๆวะ อุ้ย เราขยับไม่ได้ด้วย เอ้า เราตายเหรอ อะไรอ่ะ ดูกล้องก่อนดิ ทำไมผมตายอ่ะ งงอ๋อเราเราก็ซ่อนเนาะ มันอยู่กล้องไหนวะ กล้องสิบอันนี้เพื่อน เอ้าทำไมเพื่อนไม่ตายอ่ะ เฮ้ย มันมาแล้วนะ เนี่ย กล้องพังแล้วเนี่ย ไอ้สัญลักษณ์นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนว่าเราต้องออกไปกดเหรอ โอเคก็เป็นไงกันบ้างกับเกม The Intruder นะทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ
Now coming real slow. She gon' like to back a toe. Hand to your fucking head. Drop it out for one let you see.